กลับมารับฟังข่าวช่วงที่สองครับท่านผู้ฟังครับกรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งเตือนประชาชนเตรียมพร้อมรับสถานการณ์ฝุ่นละอองในสัปดาห์นี้หลังมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมอ่อนกำลังทำให้มีหมอกหนาในตอนเช้าอุณหภูมิเริ่มปรับสูงขึ้นส่งผลให้ฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า เพิ่มขึ้นพร้อมคาดการณ์จะมีมวลอากาศเย็นระลอกใหม่อีกครั้งในช่วงวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์รับฟังรายละเอียดจากนายสมควรต้นจานผู้อำนวยการกองพยากรณ์อากาศและรองโฆษกกรมอุตุนิยมวิทยาสัมภาษณ์โดยนันทพัฒน์แสนตุ้มครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ และตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ในสายกับผู้อำนวยการกองพยากรณ์อากาศ และรองโฆษกกรมอุตุนิยมวิทยาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะท่านรองคะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังด้วยนะครับ
ค่ะ ท่านรองคะ เรามีการคาดการณ์ไหมคะว่าสภาพอากาศในสัปดาห์นี้ รวมถึงในสัปดาห์หน้าเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง ภาคกลางเนี่ยยังจะสัมผัสอากาศเย็นได้อยู่ไหมคะ
คือจากนี้เป็นต้นไปเนาะหลังจากมวลอากาศเย็นในระลอกนี้ผ่านไปแล้วเนี่ย อากาศก็จะเริ่มอุ่นขึ้นมีอุณหภูมิสูงขึ้นโดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคกลาง กรุงเทพมหานครปริมณฑล นะครับแล้วก็ในภาคตะวันออกนะอุณหภูมิจะเริ่มขยับสูงขึ้น นะเนื่องจากว่าจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยตัวมวลอากาศเย็นจะอ่อนกำลังลงไป นะครับเพราะฉะนั้นลมที่พัดปกคลุมเมื่อสองวันที่แล้วเนี่ยเสาร์อาทิตย์นะครับลมแรงอยู่แต่ว่าเช้าวันนี้เองลมจะเริ่มอ่อนลงไป จากนั้นในเรื่องของลมที่มีกำลังอ่อนแบบนี้นะครับก็จะทำให้อากาศกลับมาอุ่นขึ้นแต่ว่าในภาคเหนือภาคอีสานตอนบนเนี่ย ก็ยังมีอากาศเย็นและก็ถึงหนาวในบริเวณยอดภูยอดดอยเนี่ยให้ได้สัมผัสอยู่นะครับในช่วงนี้เพราะเนื่องจากว่าจากอาทิตย์จากเมื่อวันเสาร์อาทิตย์นะครับ ตัวตัวมวลอากาศเย็นที่เรียกว่ากำลัง ค่อนข้างแรงและปานกลางถึงค่อนข้างแรงเนี่ยแผ่ลงมาปกคลุมแต่ว่าเขาอยู่ในช่วงระยะเวลาที่สั้นๆสามวัน ยังยังเป็นลมหนาวจากทางด้านประเทศจีนลงมาอยู่ครับแล้วก็ทำให้ในช่วงวันแรกก็คือเช้าของวันที่แปดเช้าของวันที่เก้าเนี่ยอุณหภูมิในภาคอีสานเนี่ยจะลดเลิกจะลดลงนะได้ลดลงนะครับสองประมาณ สามถึงหก องศาเซลเซียสทีเดียวก็ยังคงเกิดขึ้นได้อยู่แล้วก็หลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับอุณหภูมิในช่วงเวลากลางวันกับตอนเช้าเนี่ยจะเริ่มห่างกันมากขึ้น นะครับหมายความว่ากลางวันเนี่ยจะร้อนนะครับแต่ว่าเช้าถึงตอนเช้าตรู่อากาศก็ยังมีอากาศเย็นๆอยู่นะครับดังนั้นเนี่ยก็คือมันจะเป็นช่วงที่เราจะเริ่มมีการเปลี่ยนถ่ายฤดูกาลนะครับจากฤดู หนาวมาเป็นฤดูร้อนนะครับซึ่งก็น่าจะสักกลางเดือนเป็นต้นไปเนี่ยจะมีสัญญาณที่สำคัญเกิดขึ้น
ค่ะท่านรองค่ะแล้วภาคใต้ล่ะคะภาคใต้ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ส่วนภาคใต้ในช่วงนี้นะครับก็ยังถือว่าเป็นยังได้รับอิทธิพลส่วนใหญ่จะเป็นลมตะวันออกนะพัดพัดผ่านจากทางด้านอ่าวไทยเข้าหาฝั่ง แต่ว่าภาคใต้เองเนี่ยเดิมก่อนหน้านั้นก็มีฝนนะครับอาจจะมีบางช่วงที่มีฝนหนักแต่ช่วง หลังจากที่มาไปเนี่ยนะครับฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้เนี่ย ก็จะเริ่มน้อยลงนะครับลักษณะของฝนก็จะตกในบางพื้นที่อย่างเช่น ชุมพรบ้างสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชก็คือด้านที่ รับลมตะวันออกจากทางด้านฝั่งอ่าวไทยเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นในภาคใต้เองเนี่ย ในระยะจากนี้เป็นต้นไปก็ถือว่าเป็นฝนช่วงที่ฝนลดลง นะครับเป็นฝนลดลงแล้วก็ ในทะเลเองเนี่ยนะครับคลื่นลมก็จะไม่ได้แรงเท่าไหร่นะครับซึ่งลมหนาวเองเมื่อมีกำลังอ่อนลงไปเนี่ย คลื่นลมก็จะเบาลงด้วยนะครับเพราะฉะนั้นจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยภาคใต้เองนะครับที่ที่จะต้องเฝ้าระวังก็จะเป็นเรื่องของฝนฟ้าคะนองที่อาจจะเกิดขึ้นได้ตามห้วงเวลาที่มีลมใต้ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมนะครับ
ค่ะเห็นว่าในวันสองวันนี้กรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลเนี่ยเหมือนจะมีค่าฝุ่น พี เอ็ม ที่ ค่อนข้างที่เอ่อดีขึ้นมาแล้วเนี่ยค่ะฝุ่นตัวนี้เนี่ยค่ะจะกลับมาอีกไหมคะท่านรองคะ
ดีเนาะ ครับ ส่วนใหญ่เนี่ยเวลาที่เราจะเกิดฝุ่นสะสมเยอะๆแล้วที่เราสังเกตจะเห็นว่าช่วงเช้าเวลาประมาณสักหกโมงหรือเจ็ดโมงเช้าเนี่ย นะครับมันจะมี การ การสะสมของฝุ่นเดิมเนี่ย ถ้าเกิดว่าลมเบานะครับการสะสมของฝุ่นจะเพิ่มขึ้น นะครับแต่ว่าถ้าเกิดช่วงลมที่เบาแล้วก็ลมสงบแบบนี้สิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือเรื่องของความชื้น
ค่ะ
ความชื้นที่เกิดขึ้นในช่วงเช้าเนี่ยส่วนใหญ่ความชื้นในบ้านเราในกรุงเทพมหานครภาคตะวันออกนะครับปริมณฑลเนี่ยก็จะมีความชื้นสูงเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดตามมาก็คือเรื่องของหมอกเช้าๆเนี่ยเราจะเห็นบางทีอาจจะเป็นทั้งหมอกทั้งฝุ่นอยู่ด้วยกันนะครับแต่ว่าเช้าๆถ้าเกิดเห็นมองไม่ค่อยชัดเจนเนี่ยอาจจะต้องอาจจะแยกได้ว่าเป็นหมอกผสมกับฝุ่นอยู่นะครับฝุ่นหรือควัน
อื ม
นะครับแต่ว่าถ้าสายไปแล้วเนี่ย หมอกเวลาเจอแสงแดดเนี่ยเขาก็จะสลายตัวไป
ค่ะ
นะครับก็จะเหลือเฉพาะฝุ่นอย่างเดียวนะครับซึ่งในช่วงวันที่สิบเอ็ดถึงวันที่สิบห้าเนี่ยคาดว่าน่าจะมีการสะสมเพิ่มขึ้น
อืม
โดยเฉพาะทางซีกตะวันตกอย่างภาคเหนือภาคกลางหรือทางตะวันตกของกรุงเทพมหานครอย่างเช่นสมุทรสงครามสมุทรสาครนะครับแล้วก็ที่ตะวันตกของกทมอาจจะมีการสะสมเพิ่มขึ้นเพราะว่าได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกตะวันออกเฉียงใต้เข้ามาดังนั้นเนี่ย จากนี้เป็นต้นไปก็คงจะต้องมาติดตามก็ระวังกันอยู่นะเรื่องของฝุ่นยังไม่ยังไม่จางหายไปซะไหนทีเดียวนะครับ หลายคนก็ยังสงสัยว่าแต่ช่วงแล้วมวลอากาศเย็นจะยังคงมีอยู่ไหม
ค่ะ
ตอนตอนช่วงนี้ยังมีอยู่นะครับยังมีเสริมมาอยู่อย่างเช่นพอละลอกนี้ผ่านไปเนี่ย นะครับในช่วงวันที่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนะครับช่วงนั้นก็จะมีมวลอากาศเย็นเสริมลงมาอีกรอบหนึ่งนะครับแต่ว่า
อืม
ด้วยตัวมวลเองเนี่ยนะครับที่ลงมาเขาจะลงมาทางอีสานด้านตะวันออกนะครับแล้วก็ลงไปทางด้านทะเลจีนใต้แล้วมันทำให้เกิดเป็นลมตะวันออกตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยพัดเข้ามาทางด้านอ่าวไทย
ค่ะ
ดังนั้นในช่วงวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ต้องมาติดตามเรื่องของลมใต้ลมตะวันออกเฉียงใต้ที่อาจจะพาความชื้นเข้ามาทำให้บ้านเราอาจจะมีฝนเพิ่มเข้ามาได้นะครับที่จะลองวังก็คือ ฝนฟ้าคะนองนะครับที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับต้อง มาติดตามกันเป็นระยะระยะครับ
อืมมีโอกาสที่จะตกลงมาแรงๆไหมคะท่านท่านรองคะ
เอ่อก็น่าจะพอมีอยู่นะครับโดยเฉพาะภาคตอนออก เอ่อแล้วภาคอีสานตอนล่างนะครับพื้นที่ที่จะได้รับผลกระทบก็จะเป็นด้านนี้แทน เพราะว่าแต่ว่าที่ยังเป็นห่วงก็คือว่าถ้าเกิดมันมาในช่วงเอ่อปลายกุมภาเนาะซึ่งมันก็จะเป็นช่วงเริ่มเปลี่ยนฤดูละนะครับโดยปกติเราจะจะเปลี่ยนฤดูก็จะประมาณสักกลางเดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นไป นะครับก็จะทำให้ทางภาคตะวันออกอาจจะมีฝนเข้ามาแต่พอเป็นฝนแบบธรรมดาเนาะไม่ถึงเอากับแบบฝนที่แบบฝนฟ้าคะนองจนกระทั่งทำให้ไอ้ทุเรียนหรือผลไม้ที่เขาปลูกกำลังจะจะเริ่มติดผลหรือกำลังได้ให้ผลอยู่เนี่ยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ร่วงหล่นซึ่งอันนี้ก็น่าเป็นห่วงอยู่เพราะฉะนั้นการพยากรณ์ต้องติดตามอยู่ครับช่วงที่อากาศ
ค่ะ
เปลี่ยนถ่ายฤดูกาลแบบนี้ครับ
ค่ะเมื่อสักครู่นี้ท่านรองบอกว่าเป็นช่วงการเปลี่ยนฤดูอันนี้คือเปลี่ยนเข้าหน้าร้อนใช่ไหมคะมีการคาดการณ์
ครับถูกต้องครับ
ค่ะคาดการณ์ว่าฤดูร้อนของปีนี้มัน มันมันเร็วหรือช้ายังไงคะท่านรองปกติแล้วเปลี่ยนอยู่ช่วงไหนคะ
ทุกๆปีนะถ้าเกิดก่อนหน้านั้นน่ะเราอาจจะเปลี่ยนในช่วงตั้งแต่วันที่สิบห้าเป็นต้นไปเนี่ยเราจะเริ่ม เห็นมีสัญญาณก็คือเรื่องของทิศทางลมนะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยพอมีลมแต่ว่าอากาศมันไม่ร้อนนะครับตั้งแต่สามสิบห้าองศาขึ้นไป
ค่ะ
มันก็ยังยังคงไม่ได้อยู่ในเกณฑ์หรือเงื่อนไขของการเข้าสู่หน้าร้อน นะครับแต่ว่าปีนี้นะครับถ้าเราดูจากเกณฑ์ลมน่าจะเข้าน่าจะได้เงื่อนไขหนึ่งละ นะครับแล้วก็ช่วงจังหวะที่ สิบห้า สิบหก เนี่ย ถ้าอุณหภูมิในบ้านเรานะครับขยับสูงขึ้นโดยเฉพาะประเทศไทยตอนบน ในพื้นที่ของภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานอุณหภูมิขยับสูงขึ้นอันนี้ก็อาจจะเป็นเกณฑ์หนึ่งที่เราจะใช้พิจารณานะครับแต่ว่าในฤดูร้อนปีนี้ก็เข้าใจว่า อาจจะมีฝนมาสลับให้ให้ให้เราได้คลายร้อนได้บ้างนะครับโดยอาจจะไม่ได้ร้อนจัดติดต่อเนื่องกันเหมือนกับปีที่แล้วครับปีที่แล้วอย่างเดือนกุม
อืม
เดือน เมษายนเราจะเห็นว่าตั้งแต่ต้นเดือนมาเลยนะครับแล้วก็ร้อนยาวจนกระทั่งสิ้นเดือนเลยทีเดียวนะครับอันนี้อุณหภูมิสามสิบเก้า
ค่ะ
สี่สิบ สี่สิบเอ็ดองศาเนี่ยนะครับในปีที่แล้วซึ่งมันก็จะเหมือนกับสัมพันธ์กับเรื่องของปรากฏการณ์ใหญ่ก็คือปรากฏการณ์ เอลนีโญนะปีที่แล้วเราอยู่ในภาวะเอลนีโญ
ค่ะ
กำลังแรงนะครับแต่ว่าปีนี้เนี่ยก็จะต่างออกไปในช่วงฤดูร้อนก็คือเรากำลังจะเข้าตอนนี้เรายังอยู่ในช่วงลานีญาอยู่ เพราะฉะนั้นในเดือนช่วงเดือนมีนาเมษาเนี่ย เราก็จะกลับไปเป็นกลางหรือเป็น neutral นะครับซึ่งนั่นก็หมายความว่า สภาวะอากาศบ้านเราเนี่ยก็จะอยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่ามีฝนบ้างในช่วงฤดูร้อนอย่างเช่นสภาวะฝนฟ้าคะนองที่อาจจะเกิดขึ้นเป็นช่วงๆนะครับเป็นบางวัน
อืม
นะครับอากาศซึ่งคาดว่าน่าจะร้อนจัดอาจจะมีเกิดขึ้นได้ครับในอุณหภูมิที่ สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง องศา
ค่ะ
แต่ว่าเป็นช่วงสั้นๆวันสองวันแล้วก็จะมีฝนมาสลับกัน
อืม ค่ะสุดท้ายนี้นะคะให้ท่านรองฝากถึงประชาชนค่ะดูแลสุขภาพในช่วงนี้ค่ะ
ครับช่วงนี้เนี่ยนะครับก็ฝากท่านผู้ฟังที่มีฟังอยู่นะครับก็เรื่องของอากาศที่มันเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนเนี่ยนะครับบางสองสามวันหนาวลงเย็นลงนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจากนี้เป็นต้นไปเดี๋ยวร้อนขึ้น นะครับอุณหภูมิร่างกายเราอาจจะปรับไม่ทันดังนั้นก็ช่วงนี้ก็หมั่นดูแลรักษาสุขภาพนะครับโดยเฉพาะเด็กเล็กนะครับแล้วก็ผู้สูงอายุนะครับซึ่งช่วงนี้ก็อาจจะต้องเรียกว่าพยายาม ติดตามสภาพอากาศนะครับเดี๋ยวอากาศมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะครับดังนั้นในเรื่องของ สุขภาพนี่เป็นเรื่องใหญ่เนาะในช่วงที่อากาศมันเปลี่ยนแปลงแบบนี้ซึ่งทางภาคประเทศไทยตอนบนเองก็จะเจอสภาพอากาศแบบนี้อยู่นะครับซึ่งที่เรากำลังเปลี่ยนผ่านฤดูกาลนะครับส่วนภาคใต้เองเนี่ยนะครับเดิมที่เราเคยมีฝนตกชุกนะครับแต่ว่าปีนี้ดูแนวโน้มแล้วก็ฝนน่าจะเริ่มลดลงนะครับพี่น้องชาวเรือชาวประมงก็ยังคงต้อง ยังเดินเรือได้อยู่ครับตามปกตินะแต่ก็ระวังในช่วงเวลาที่มีฝนฟ้าคะนองนะครับคลื่นอาจจะสูงนะครับแต่ก็เป็นช่วงๆนะครับตอนนี้ก็ยังคงเฝ้ารอฝนว่า ฝนแรกเนี่ยเราจะเริ่มมาช่วงไหนช่วงประมาณ ปลายเดือนไหมนะครับถ้ามาช่วงนั้นเราก็อาจจะได้ มีความชุ่มฉ่ำส่วนฝุ่นในระยะระยะนี้ก็หลายหลายคนก็คงจะต้องเตรียมการนะครับในช่วงสัปดาห์นี้เนื่องจากว่าลมที่มันมีกำลังอ่อนลงนะครับฝุ่นก็อาจจะสะสมกลับมาสะสม ดังนั้นในพี่น้องทางกรุงเทพและปริมณฑลรวมทั้ง ภาคเหนือตอนล่างภาคเหนือ ภาคเหนือด้วยนะครับอาจจะต้องมาติดตามในเรื่องของ ปริมาณฝุ่นที่จะเพิ่มในสัปดาห์นี้ด้วยครับ
ค่ะ และวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะท่านรองสมควรต้นจานผู้อำนวยการกองพยากรณ์อากาศและรองโฆษกกรมอุตุนิยมวิทยาเป็นอย่างสูงนะคะที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ